สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูไข่ลูกเขยกันค่ะ กับข้าวนะคะที่สามารถรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆได้อย่างอร่อยแน่นอนค่ะไปดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีน้ำมันพืชนะคะสำหรับที่จะมาผัดเครื่องนะคะ รวมถึงมะขามเปียกค่ะ อันนี้เราคั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำปลา ไข่เป็ดนะคะ ต้มทั้งหมด3ฟองนะคะพริกชี้ฟ้าค่ะ หั่นเป็นเส้นยาวแบบนี้แล้วก็ผักชีนะคะ กระเทียมค่ะ คุณผู้ชมจะต้องหั่นเป็นแว่นนะคะ แล้วก็นำไปเจียวให้เหลืองแบบนี้นะคะ เราใช้กระเทียมใหญ่เท่านั้นนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ พริกแห้งนะคะ ทอด รวมถึงหอมแดงเจียวค่ะ หลังจากคุณผู้ชมเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มในขั้นตอนแรกกันนะคะ ใส่น้ำมันลงในกระทะนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนนะคะ เราก็จะนำไข่เป็ดนะคะ ที่เราต้มแล้วลงไปทอดค่ะ ไฟในการทอดนะคะ ก็ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ร้อนจนเกินไปหรือว่าไฟอ่อนจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวพอทอดจนไข่เหลืองนะคะ เราก็จะนำไข่ขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นไข่เนี่ยด้านล่างก็อาจจะไหม้ได้นะคะ ตอนนี้ไข่เป็ดที่เราทอดไว้นะคะ ก็สีเหลืองสวยแล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็ พักไว้ก่อนนะคะ หลังจากนี้เราจะไปทำในส่วนของน้ำราดกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำราดไข่ลูกเขยกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ คุณผู้ชมก็ต้องใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ ใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ เพราะว่าน้ำราดเนี่ยค่อนข้างที่จะ งวดนะคะ เข้มข้นทีเดียว จากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะลงไป น้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ คุณผู้ชมจะต้องเคี่ยวนะคะ ให้ตัวน้ำราดเนี่ยข้นนะคะ พอน้ำตาลปี๊บละลายนะคะ และส่วนผสมเริ่มที่จะงวดลงแล้วก็เป็นอันใช้ได้เราก็จะปิดไฟยกขึ้นเลยนะคะ นี่ก็ใช้เวลาคนสักเล็กน้อยนะคะ ให้ส่วนผสมงวดลง อย่างนี้ยังไม่ได้นะคะ ยังใสอยู่ก็คนต่อไปนะคะ และอย่าลืมนะคะว่าสำหรับ foodtravel.tv นะคะ นอกเหนือจากเมนูอาหารไทยก็ยังมีอาหารฝรั่งอาหารจีนหรือแม้กระทั่งขนมนะคะ ขนมไทยหรือว่าเบเกอรี่ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ แวะไปคลิกดูกันได้นะคะที่ www.foodtravel.tv ค่ะ และนี่ก็คือน้ำราดที่เราปรุงเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปราดบนไข่ลูกเขยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาผ่าไข่เป็ดที่เราทอดไปแล้วนะคะ เพื่อที่จะจัดเสิร์ฟนะคะ ไข่ค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรานำไปทอดแล้ว เพราะนั้น เวลาผ่าก็ ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าไข่แดงอาจจะแตกได้ หลังจากเราผ่าไข่เป็ดแล้วนะคะ ก็จัดใส่จานแบบนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะว่าจะดีไซน์ออกมาแบบไหนจะผ่าครึ่งหรือผ่าสี่ยังไงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะราดด้วย น้ำราดที่เราปรุงไว้สักครู่นี้นะคะ แบบนี้นะคะ
แล้วก็โรยด้วย
เสร็จแล้วก็โรยด้วย
หอมเจียวนะคะ
หอมเจียวนะคะ
ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ
ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ
ใส่พริกทอดลงไปเล็กน้อยนะคะ
ใส่พริกทอดลงไปเล็กน้อยนะคะ
ตามด้วย
ตามด้วย
ผักชีนะคะ
ผักชีนะคะ และพริกชี้ฟ้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไข่ลูกเขยค่ะ วันนี้ขอให้มีความสุขอาหารจานนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ